สวัสดีเช้าวันพฤหัสครับ ป๋าดาก Official ครับ ก็ หลังจากสงกรานต์ผ่านไป นะครับหลายคนหลายท่านก็สนุกสนานเฮฮา บางครอบครัวก็อาจจะลจะระทมทุกข์นะครับ แต่ถึงยังไงก็ ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะครับชีวิตก็ยังเดินหน้าต่อไป ก็เข้าถึงโหมดการทำงาน นะก็เข้าโหมดทำงานปกติ นะครับ สำหรับหลายคนหลายท่านภารกิจ ก็ ยังคงเดินหน้าดำเนินการตามปกติ นะครับ วันนี้เราก็ เหมือนเดิมนะตื่นเช้า มาทำงานตามปกติ อืม นะครับทำงานตามท้องเรื่องตอนนี้ก็ตีห้าครึ่ง นะ ก็เข้ามาถึงใจกลางเมืองแล้วล่ะสุขุมวิท ยี่สิบสี่แถวเอ็มโพเรียมแถวเอ็มคอเทียเอ็มสเปีย นะ ซึ่งถึงว่าว่าเป็นย่านธุรกิจ แห่งหนึ่ง ย่านธุรกิจใหญ่ของกรุงเทพมหานครก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่พักอาศัยของนัก ต่างชาตินักธุรกิจ นะครับนักท่องเที่ยว ส่วนมากก็จะอยู่ละแวกนี้แหละ นะครับ ก็ ให้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆว่า รถราเป็นยังไง นะครับก็ยังคง สะดวกสบาย นะครับสำหรับ คนที่ตื่นเช้า สำหรับคนที่ตื่นเช้าก็อย่างว่าเลยนะครับ บางครั้งบางครา เข้างานเจ็ดโมงแปดโมงให้จะมาตีห้าตีห้าครึ่งเหมือนตัวแอดมินเองก็คงไม่ใช่ ตัวแอดมินเองเป็นก็ ขี้เกียจนะครับเบื่อรถติดไม่ใช่อะไรหรอก เรา ยอมยอมแลก เวลา สะดวกสะดวก ด้วยการตื่นเช้า นะครับ ด้วยการตื่นเช้ามาทำงานดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าสายมามันก็ พอรถเยอะเราก็ออกเราก็จะออกอาการหงุดหงิด นะ เราก็จะออกอาการหงุดหงิดไม่คือบางทีบางครั้งมันเคยเคยมาแต่เช้า เคยออกแต่เช้าแล้วก็มาเจอสภาวะรถติดเราก็ ไม่ค่อยชอบเอาซะง่ายๆนะครับก็ไม่ค่อยชอบ ก็เลยเป็นว่าเออตื่นเช้าออกมาแต่เช้า สบายใจกว่าเยอะ นะครับสบายใจกว่าเยอะ แต่คนที่มาแต่เช้ากว่าเราก็เยอะอยู่นะ โดยเฉพาะ พนักงานทำความสะอาด ถนนนะครับพนักงานกวาดถนน น่าจะออกแต่เช้ากว่าเราอยู่นะครับ พอเราออกมาทีไรเจอเขาทุกที เราว่าเราออกเช้าแล้วนะตีห้า ก็เห็น พนักงานทำความสะอาด มากวาดถนนมาทำความสะอาดถนนหนทางแต่เช้าเลย นะครับ อืมคนที่ตื่นเช้า ก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงเขานะ แต่พักหลังก็ไม่ค่อยจะมีข่าวหรอกครับแต่ว่าก็ถือว่ายังอันตรายอยู่เพราะมันเช้า บางคนก็อยู่ในที่ เปลี่ยวๆนะ ที่เปลี่ยวก็อาจจะถึง ก็ นะก็อันตราย นะครับ ด้วยสภาวะปากท้องนี่แหละนะ เข้ามาถึงที่ทำงาน เรียบร้อย นะครับ ก็มาถึงที่ทำงานแล้วล่ะ เสียงนกร้อง นะ วันนี้ก็งดภารกิจเข้าสวนไปหนึ่งวัน เพราะว่า มีภาระ น่าจะเกือบ น่าจะดึก นะ น่าจะดึก พอเราไม่ได้อาบน้ำมันเหนียวตัวเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนอะหนะเนอะหนาตัว นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เข้าสวน นะครับ ไม่เข้าสวนก็ ขึ้น พักกิ้งเลย จริงๆแล้วก็มีงานนู่นตอนเย็นนู่นแหละแต่ว่าด้วยสภาวะที่อากาศมันร้อนแล้วมัน พอเราไปออกกำลังกายมาเราไม่ได้อาบน้ำเราแค่ อะไรอะล้างตัวเฉยๆไม่ได้ ไม่ได้ฟอกสบู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เหนอะหนะตัวนะเหนียวตัว ถ้ามันทั้งวันมันยันค่ำมันก็ไม่ไหวนะ มันก็ไม่สบายตัว นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะไม่ยาวนะ ก็พูดคุยกันนู่นนี่นั่นไปตามภาษาคนรู้จักกันนั่นแหละ นะครับ ตีห้าสี่สิบ แอดมินมาถึงที่ทำงานแล้ว นะ มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ ขอกล่าว คำว่า สวัสดีนะครับ เอายังไม่สวัสดีเดี๋ยว นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับผม